สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวนก วันนี้ชาละวันดานังมาพบกับเพื่อนพี่น้อง ชาวนกในช่วงเวลา เย็นๆของ วันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะไป รับประทานอาหารเย็นกันวันนี้นะครับ ชาละวันดานังได้รับสินค้าที่จัดส่งมาจากเวียดนาม ล็อตนี้เป็นสินค้าล็อตก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลตรุษเวียด หรือทางเวียดนามเขาจะเรียกกันว่าเทศกาลเต็ด โดยที่เวียดนามเนี่ยเขาถือช่วงปีใหม่ของเขาเนี่ยจะตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือตรุษเวียดที่เรียกว่าเต็ดนะครับ ดังนั้นเราจึงสั่งของเข้ามาก่อนก่อนที่จะเป็นช่วงที่หยุดยาว ที่เวียดนามเนี่ยเวลาที่เขาฉลองเทศกาลกันเนี่ยหยุดกัน เกือบเดือนอะนะครับ นี่ก็เริ่มเริ่มที่จะ บางหน่วยงานบางห้างร้านบางกิจการเนี่ยเขาจะเริ่มหยุดหยุดกันแล้ว จะเริ่มมีปาร์ตี้เริ่มมีการเฉลิมฉลองกันแล้วในช่วงนี้นะครับ วันนี้สินค้าเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งแกะกล่องแกะของเรียบร้อยแล้วก็มา จัดเรียงตรวจสอบแล้วก็มาไลฟ์ให้เพื่อนพี่น้องชาวนกได้ชมกันนะครับล็อตที่ที่มาเนี่ยเราสั่งกรงนะครับ มาล็อตใหญ่เลยที่มาชุดนี้ด้วยกันนะครับ มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเวลาเขาส่งเนี่ยเขาจะส่งเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งหกใบ สองชุดก็สิบสองใบนะครับ ชุดนี้สิบสองใบซ้อนกันมา เป็นกรงบินหลานะครับ ไซส์ใหญ่สุดที่เราสั่งมาก็คือไซส์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไซส์ยี่สิบแปดนิ้วนะครับ ไซส์ใหญ่สุดยี่สิบแปดนิ้ว แล้วก็เขาจะไล่กันมานะครับยี่สิบแปดแล้วก็ลงมาเป็น ยี่สิบเจ็ด นี้ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ แล้วก็น้องเล็กสุดก็คือยี่สิบสามนะครับ สั่งกันมาด้วยกัน แล้วก็สินค้าที่เราส่งมาล็อตนี้มี pre-order แล้วนะครับ มี pre-order อยู่ไซส์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ มีไซส์ที่ pre-order ไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็ ติดต่อนะครับ กับทางเจ้าของเพื่อทำหมายจัดส่งอีกที สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับนะ จากชุมพรนะครับ สวัสดีครับพี่เมย์ครับนะ พี่เมย์ก็เป็น แฟนคลับนะครับ เป็นพี่ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ชุดนี้ สิบสอง ใบเพิ่งมาวันนี้นะครับ แล้วก็เราก็ เดี๋ยวท่านที่ pre-order ไว้นะครับสำหรับไซส์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราดำเนินการนัดหมายเพื่อจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนใครที่สนใจไซส์ที่เล็กกว่านั้นเราก็มีนะครับอันนี้เป็นไซส์สำหรับหัวจุกเลยที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับเป็นไซส์ สิบห้า นิ้ว นะครับเป็นขนาดที่ใส่กับนกกรงหัวจุกเนี่ยได้เหมาะมาก สิบห้า นิ้วแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยถาดนะครับจะเห็นถาดเป็นไม้ไผ่นะครับถาดเป็นไม้ไผ่ด้วยรุ่นสิบห้านิ้ว สิบห้า นิ้วเรายังมีอยู่อีกสามใบนะครับแล้วก็มีสิบหกนิ้วนะครับอันนี้สิบหกนิ้วจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งนี่สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วใส่พวกซอฮูนะครับใส่พวกกระลาง นี่ไซส์นี้นะครับสิบหกนิ้วแล้วก็มีสามใบนี้นะครับสามใบนี้ที่เรากำลังออกเบอร์อยู่นะครับสามใบนี้ก็คือ รุ่นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับสามใบนี้ที่เราออกเบอร์อยู่นะครับใครสนใจนะครับมาร่วมลุ้นเบอร์กง เบอร์รางวัลกันได้นะครับหนึ่งร้อยบาทยกชุดไปเลยสามใบนะครับหนึ่งร้อยบาทยกชุดไปเลยสามใบแล้วก็จะเห็นว่าเรายังไม่ได้ใส่หัวกรงนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าใส่หัวกรงเนี่ยเวลาจัดส่งเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าเวลาที่เอาใส่บรรจุกล่องบรรจุห่อเนี่ยนะฮะถ้าใส่หัวกรงไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปทำซี่ซี่ตรงเนี้ยซึ่งซึ่งเกี่ยวกับหัวกรงเนี่ยหักนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววิธีใส่เนี่ยเราจะ ตอนที่เราจัดส่งเนี่ยวิธีใส่เราจะแจ้งไปด้วยเราจะมีคลิปนะครับเพื่อแนะนำเรื่องของวิธีใส่แล้วก็เคล็ดลับง่ายๆเนี่ยบางทีเห็นเอ๊ะมันจะใส่ได้ยังไงเนี่ยทำไมมันเล็กกว่านะครับเคล็ดลับง่ายๆฮะ เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับแช่น้ำสักหนึ่งคืน ไอ้นี่มันจะบานออกนะครับขาจะบานออกแล้วก็ใส่ได้ง่ายแล้วก็ ใครที่ชอบกรงนะครับมันจะมีของเล่นค่อนข้างเยอะก็คือของพวกอุปกรณ์แต่งเนี่ยจะเห็นนะครับอย่างหัวกรงเนี่ย อันนี้จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับรุ่นธรรมดารุ่นปกตินะ แต่ของเขาเป็นท้องปิงนะครับมันจะแบนๆหน่อยแล้วก็ มีรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับนะ แล้วก็เป็นทองเหลืองก็มีนะครับมีด้วยกันหลายรุ่นนอกจากกรงที่เห็นนะครับกรงที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเรายังมีอุปกรณ์อื่นๆที่มาจากเวียดนามนะครับเป็นสินค้าที่ทางชาละวันนางเป็นผู้นำเข้ามาเองนะครับอย่างเช่นนะครับพวกอาหาร อาหารสำหรับนกกรงหัวจุกและนกต่างชนิดต่างๆนะครับอาหารของเราก็มีนี่ครับแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับ หัวมีขายนะครับสอบถามมาได้เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยใครสนใจอะไรเนี่ยนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็สอบถามมาได้เดี๋ยวเราตอบให้นะครับหรือหรือทักแชทมาก็ได้ยินดีนะครับอาหารเรามีหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับให้ท่านเลือกท่านใช้นะครับ ซี เอ ดี เอ็น นี่เป็นแบรนด์ดั้งเดิมเลยนะครับขายมาประมาณสองปีแล้วแต่เขาผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะเป็นสินค้าขายดีของเมืองดานังนะครับอันนี้ซองสีฟ้าแล้วก็นี่ตั๊กแตนสดอัดเม็ดนะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าขายดี อย่างหนึ่งเลยนะครับเม็ดสีดำๆนกกินไปถ่ายมาดำเหมือนอาหารเลยนะครับอันนี้สูตรสำหรับนกแข่งนะครับเวียนผึ่งดานังอันนี้กินดีนะครับกินแล้วขี้ออกมาสวยนกถ่าย นกสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็อันนี้ของของเมือง เวนะครับกวางโฮกวางโฮของเมืองเว แล้วก็หลายคนถามกันมานะครับ ร้องเล่นลิกนะครับอันนี้นามดานังของเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็ ตัวนี้ขายดีนะครับเป็น ถือว่าเป็นท็อปเลยอ่ะเป็นสินค้าขายดีของที่เมืองดานังที่เวียดนามเลยนะครับ โบบาเฟิร์กถูกนะครับอันนี้ชื่อเรียกยากแต่ก็ เขา คนแข่งนกที่ที่เวียดนามเนี่ยเขาใช้ยี่ห้อนี้กันเยอะนะครับเราก็เลยเอามาขาย แล้วก็สำหรับนกถ่ายขนนะครับเราแนะนำสูตรนี้นะครับเห็นเบาคั้นสูตรถ่ายนะครับเบอร์หนึ่ง แล้วก็ถ้าอยากจะ บำรุงนะครับพวกนกกินแมลงนกที่กินโปรตีนเนี่ยหรือนกที่ต้องการโปรตีนสูงๆนะครับต้องตัวนี้เลย นะฮะ ฟูนฟูนนะครับตัวนี้รวมโปรตีนจากแมลงหลายๆชนิดด้วยกันแล้วก็อาหารสำหรับนก ร้อง นะครับอย่าง แว่นตาขาวนะครับหรือไวท์อายเราก็มีนะครับนะของวีดานังนี่เรามีครบทุกสูตรเลยแล้วก็ใครที่เลี้ยงนกเล็กนะครับพวกกินปีแล้วก็มีอาหารนกกินปีนะครับจากเวียดนามทั้งแบบเม็ดแบบผงเรามีนะฮะติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับหรือเราอยากบำรุงเราอยาก ให้นกแข็งแรงต้องตัวนี้ครับนะวิตามินจากเวียดนามนะครับเป็นวิตามินขายดี มีได้รับความนิยมอย่างมากนะครับยี่ห้อชื่อหามากนะฮะยี่ห้อหายนะครับ นะยี่ห้อหายเป็นวิตามินแบบน้ำ จากเวียดนามนะครับหรือใครชอบใช้แบบผงนะครับผสมอาหารนะฮะหนึ่งถุงนี่ผสมอาหารได้หนึ่งโลนะครับคลุกกับอาหารได้หนึ่งโล นกกินดีนะครับแข็งแรงมีวิตามินหลายๆตัวแร่ธาตุหลายๆตัวที่มีความสำคัญนะครับอันนี้ก็พวกอาหารนกนะครับและของอย่างพวกพะเนียดเราก็มีนะครับพะเนียดไซส์เล็กนะครับอันนี้สำหรับพวกกินปี นะฮะสีชมพูสวนต้องไซส์นี้เลยนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นพะเนียดของนกกรงหัวจุกนะครับจะเป็นไซส์นี้ นะฮะหรือพวกถ้วยนะครับ ถ้วย ถ้วยน้ำนะครับจะเป็นไซส์ของอันนี้เป็นไซส์ของหัวจุกนะครับอันนี้เป็นไซส์ของหัวจุกแล้วมันจะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นไซส์ของบินหลาแล้วก็มีติดมา หรือพวกกรงนกขนาดเล็กนะครับใครเลี้ยงนกขนาดเล็กอย่างเช่นพวก ไวอายนะครับกินปีสีชมพูสวนอยากได้กรงสวยๆนะครับ อันนี้ก็นี่เพิ่งส่งมาเลยนะฮะมาชุดเดียวกันกับ กับ กรงล็อตนี้นะครับอันนี้เรายังไม่ใส่หัวนะนะครับเพราะว่าใส่หัวแล้วเวลาส่งเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ อันนี้เขาเล่นที่ลายไม้นะครับอันนี้จะเห็น เขาเล่นที่ลายไม้นะ อันนี้ก็สวยหรือใครอยากจะได้ที่ วี ไอ พี ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับต้องอันนี้เลยนะฮะอันนี้แกะสามมิตินะครับแกะสามมิตินะจะเห็นว่า มันจะมี ความลึกนะครับของลายแกะค่อนข้าง ถือว่าละเอียดอ่ะเป็นงานที่ละเอียดนะครับของเวียดนามแล้วก็ก้นรุ่นนี้เขาทำก้นมานะครับพิเศษนะ มีลายด้วยนะครับ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสนใจติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สินค้าจากเวียดนามทางชาละวันดานังเนี่ย เอามาใช้เองแล้วก็เอามาจัดจำหน่ายให้เพื่อนพี่น้องชาวนกนะครับได้เลือก ซื้อเลือกหากันนะครับนอกจากรายการสินค้าที่แนะนำไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนพี่น้องชาวนกนะครับสนใจ อะไรที่มาจากเวียดนามนะครับบอกได้นะครับยกเว้นนกนะครับเพราะนกเนี่ยตามที่นำเรียนนะครับว่า ทางเราเองก็ด้วยเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของกระบวนการขั้นตอนเรื่องการจัดส่งขนส่งอีกนะฮะค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วเราก็เล่นนกเนี่ยเราไม่เล่นเป็นฝูงผมก็เล่นเป็นตัวนะครับนะอันนี้ก็ มาทักทายกันก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเย็นกันวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องชาวนกนะครับที่แวะมาพูดคุยทักทายแล้วก็ติดตามกัน วันนี้ทานข้าวกันอย่างมีความสุขครับ อยู่กับครอบครัวด้วยความอบอุ่นโชคดีมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงนกทุกท่านครับสวัสดีครับ